12 พฤศจิกายนนี้เป็นวันสำคัญยิ่ง
กับเกษตรกรสมาชิก
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เพื่อกำหนดชะตาชีวิตและเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาหนี้
ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้
เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกา
ซึ่งการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก. จะดำเนินการเลือกตั้งผู้แทนทั้งหมด 20 ท่าน แบ่งเป็นผู้แทนเกษตรกรจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 7 ท่าน ผู้แทนเกษตรกรจากภาคเหนือจำนวน 5 ท่าน ผู้แทนเกษตรกรจากภาคใต้จำนวน 4 ท่าน และผู้แทนเกษตรกรจากภาคกลางจำนวน 4 ท่าน
ในการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรในครั้งนี้ มีเกษตรกรสมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 5,232,512 คน โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องมีสัญชาติไทย และเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ที่มีรายชื่อในทะเบียนรายชื่อ สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ตามภูมิภาคของตน ซึ่งสามารถตรวจสอบรายชื่อและหน่วยเลือกตั้ง ณ ที่ว่าการอำเภอ เขต หรือที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรประจำสาขาจังหวัด ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถตรวจสอบหมายเลขผู้สมัครในภูมิภาคของตน ได้ที่หน่วยเลือกตั้งของท่าน 6 ขั้นตอนในการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร 1. ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งประจำอำเภอหรือตำบลของท่าน 2. แสดงบัตรประชาชนหรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ 3. ลงชื่อพร้อมพิมพ์ลายนิ้วมือลงบนบัตรต้นขั้วบัตรเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร 4. เข้าคูหากากบาทหมายเลขที่ท่านต้องการเลือกเพียง 1 เบอร์เท่านั้น 5. พับบัตรเลือกตั้งตามรอยปะ และ 6. หย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบเลือกตั้ง
และผู้แทนเกษตรกรที่เราเลือกมา เขามีหน้าที่อะไรบ้าง
ผู้แทนเกษตรกรที่เราเลือกตั้งจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ จะเข้ามาทำหน้าที่ในคณะกรรมการของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรใน 3 คณะทำงานประกอบด้วย 1. คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร 2. เป็นคณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร และ 3. เป็นคณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร พูดง่ายๆ ก็คือ เป็นปากเป็นเสียงแทนเกษตรกรสมาชิก ในการแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย เพื่อพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร ทั้งการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ส่งคืนที่ดินทำกิน และฟื้นฟูอาชีพในภาคการเกษตร เป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกร ในการเข้าไปแก้ไขและพัฒนาเกษตรกรรมให้ยั่งยืน อย่าลืม 12 พฤศจิกา เข้าคูหากาเบอร์เดียวนะครับ